สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาที่ Wedding Cafe หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นอย่างไรเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับ ด้วยความที่ที่นี่เป็น Wedding Cafe นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยให้พี่ดีเจเป็นเจ้าสาว
<laughs>
เพื่ออะไรเนี่ย มีบ้านฮอบบิทด้วยนะ
ใช่ใช่
อ่า ครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ
<laughs> ว้าว โห บ้านฮอบบิทหลังเล็กน่ารัก
อ่านี่อ๋อ
น้องเจอพี่หมีแล้ว
มานี่ ครับผม
มา ขอบคุณค่ะอ่านี่เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ก็เป็น เอ่อ คาเฟ่ที่ค่อนข้างร่มรื่นนะ
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมากครับ แล้วก็ เอ่อ คนก็ไม่พลุกพล่านดีด้วย
นี่
นี่
มี prop ถ่ายรูปด้วย
นี่นี่อ่ะ
น้องเจเคชอบ
<laughs> นี่นั่งรถเห็นไหม มันเป็น เวดดิ้งคาเฟ่ ของแท้เลย
ใช่ มีชิงช้าด้วย
ก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยพอสมควรนะครับ
วันศุกร์นะคะวันนี้
อืม แต่สวยงามนะ สวยงาม อ่ะ น้องอยากวิ่งเล่นละ
ใช่ ก็คือที่นี่เขารับจัดงานงานแต่งด้วย
เอาเป็นว่าถ้าน้อง เจ เค มาแล้วสามารถ enjoy และมีความสุขเนี่ย ก็ถือว่า โอเค ผ่าน หนูทำอะไรอยู่ อ๋อ ถอดรองเท้าเหรอ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ
เฟรนช์ฟราย
อ่ามีเฟรนช์ฟรายกับพิซซ่า
ใช่แล้วค่ะ
พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย
ฮาวายเอียน คือข้าวหมูแซ่บ
อันนี้คือ ใช่ครับ เขาบอกว่าเป็น signature ของร้าน มีน้ำพริกให้ด้วยนะครับ
ใช่
เดี๋ยว
ไหนลองชิมดูดิ
เดี๋ยวให้พ่อครัวชิมก่อน ทาน
อืม
อร่อยเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเอาข้าวผัดให้พ่อกินก็ได้ ลองดู
โห พ่อผู้เสียสละ
อืม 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 อร่อยครับ กินไหม
อืม
อ่ะ
<laughs> อีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อกินข้าวผัดเอง เฮ้ยอร่อยอร่อย
โอเคพ่อกินข้าวผัดกับน้องแล้วกันนะ
ถ้ามาร้านนี้ก็แนะนำเมนูนี้
ข้าวหมูแซ่บ signature ซึ่งเจ้าของร้านการันตีเองว่า
อร่อยจริง
มากี่รายก็หมดทุกรายใช่
หมดจาน ตอนแรกนึกว่าเผ็ดนะ แต่จริงๆไม่เผ็ด
เออไม่เผ็ด
รสชาติรสชาติดี
คือถ้าเผ็ดก็กินคู่กับน้ำพริกอะ
อืม
น้ำพริกกะปินะคะ
ตอนนี้นะครับ แม่ไม้ก็จะลองชิมข้าวอะไรนะ หมูแซ่บ
ข้าวหมูแซ่บ อืม
เป็นไง
อร่อย
ใช่บอกแล้วรสชาติดีนะครับ ดูเหมือนเผ็ดนะ แต่จริงๆไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
รสชาติดีมาก ไม่ใช่แค่อร่อยแค่แม่ไม้นะครับ ครับก็ตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลากินของเราแล้วนะครับ ยังไงก็ใครใครแวะมาหัวหินชะอำนะครับ ก็มากันที่นี่ได้นะครับ
เวดดิ้งคาเฟ่
ใช่ครับเหมาะสำหรับครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะฮะเอาล่ะตอนนี้เราขอกินก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ